สายไปมูมาใช่ไหมคะ
ค่ะไม่จริงๆเรื่องมูเนี่ยเราทำบุญเรื่อยๆค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราปิดกล้องสองเรื่องพอดีแล้วก็แบบเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนโควิดค่อนข้างคลายลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบมีได้เดินสายไปทำบุญบ้าง
อ่า อืม คือเราเป็นนางเอกสายมูอยู่แล้วใช่ไหมคุณฐิสา
จริงก็ ไม่อยากใช้คำว่ามูขนาดนั้นก็คือใครชวนทำบุญเราก็ไปค่ะเรื่องนี้เราโอเค
แต่จะหนักหน่อยถ้าละครใกล้ on หรือใกล้เปิดใกล้
มันก็เป็นช่วงจังหวะที่ดี
<laughs> เออ
ค่ะ
ขอเรื่องความรักนี้บ้างไหมคะ
อุ๊ยที่ผ่านมาที่ไปมาล่าสุดนี่คือแบบขอเรื่องละครทั้งนั้นเลย
งานอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
เห็นว่าคุณยูโรเป็นคนชักชวนไปเข้าในวงการสายนี้
เอาก็มีค่ะ
เออ
เออค่ะ
<laughs> เออพอไปกับเขาแล้วเป็นไงบ้างคะคุณยูโร
ค่ะก็โอเคค่ะด้วยความที่เหมือนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรชอบ ใช้คำว่ามูเหรอโอเคชอบมูเหมือนกันหมายถึงว่าแบบ ก็เชื่อในทางนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคเขาชวนเราก็ไป
ปกติเราก็เดินสายแบบทำบุญตลอดประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเรื่อยๆถ้ามีโอกาสหรือว่าบางทีถ้ามีแบบเพื่อนๆที่รู้จักหรือว่าแบบมีใครรู้จักอย่างเงี้ยชวนแล้วเราสะดวกไปอะไรเงี้ยเราก็ไป
อืมส่วนมากไปกับแก๊งไหนคะแก๊งในวงการหรือนอกวงการหรือว่า
โอ้หมดเลยค่ะใช่ถ้ามีโอกาสค่ะบางทีเหมือนแบบเพื่อนๆนอกวงการที่บางทีเขาอยากไปทำบุญเนาะเขาก็จะแบบนึกถึงเราอะไรเงี้ยโอเคเราก็จะพาไป
ถ้ามีโอกาส ทำบุญหนักขนาดนี้ก็ต้องส่งผลต่อหัวใจของเราบ้างแล้วมันเป็นยังไงคะฐิสาขา
โอ๊ย ค่ะ
ช่วงนี้
ก็ดีค่ะมีความสุขดี
เออ
ค่ะ
สี่ห้องยังว่างทั้งสี่ไหมหรือว่า
สี่ห้องแบบมีความสุขดี
แสดงว่ามันมีแล้ว
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs>
เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตของเรา
อืม ทำไมถึงไม่อยากมีห้อง
ไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่เคยบอกว่าไม่อยากก็จริงๆอ่ะ
เออ
ถ้าถามว่าอยากไหมมันก็อยากมีแหละค่ะแต่ก็โอเค เราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเหมือนจะต้องหา
อืม
หรือจะต้องแบบเฮ้ย ไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเออหาคนนู้นคนนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบช่วงจังหวะมากกว่า
แต่ก็ไม่ได้ปิดตัวเอง
ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิด
ตอนนี้ Tinder ที่โหลดไป match หรือยังคะ
อยากจะบอกว่า match ให้เพื่อนแล้วแล้วเพื่อนก็ปัดไปเรื่อยๆแล้ว
เออ
<laughs> แต่ตัวเองไม่ได้ match ของตัวเองนะคะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นใช่เล่นของเพื่อนเล่นของเพื่อน
เอาจริงเหรอ ไม่ได้ เรื่องของเพื่อน
ใช่เล่นของเพื่อน
ทำไมไม่โหลดของตัวเองไว้บ้างอะ
ไม่กล้าเล่น
<laughs>
พูดจริงๆยังไม่กล้าเล่นค่ะเพราะว่าด้วยแบบแอปอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องลง detail รายละเอียดของตัวเองใช่ไหม
อ๋ออืม
ใช่ก็เลยแบบคอยสกรีนให้เพื่อนแทน แต่ตัวเองก็ว่าแบบ ว่างๆโล่งๆเนาะ
แล้วเพื่อนๆมีแนะนำมาให้เราบ้างไหมครับหนุ่มๆอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าตอนเนี้ยไม่มีค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีบ้างคืออาจจะมีบ้างที่แบบโอเคผ่านเข้ามาคุยแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบ ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเราไม่ได้ติดแต่เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะยังแบบไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคมีความสุขกับตัวเองได้
หรือเป็นเพราะว่าเราเลือกเยอะหรือว่าเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลือกเยอะนะจริงๆก็ไม่ได้แบบสเปกสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุยด้วยแล้วสบายใจเราก็โอเคแบบ อืมคุยด้วยแล้วเรารู้สึกโอเคเรามีความสุขเราเป็นตัวของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค
ประกาศ DM มาเลยไหมคะ
ไม่แต่ถ้า DM เนี่ยแหละมันก็ยากตรงนี้ตรงที่แบบ เป็นคนที่ไม่อ่าน DM
อ๋อถ้าจะจีบคือห้าม DM
ใช่ค่ะ DM มาก็ไม่เปิดอ่านอยู่ดี
เออ
เราก็ชัดเจนเนาะ
<laughs> ถ้าจีบพี่สาวจะต้องเข้าทางไหนถ้าไม่
มันก็เลยยาก
DM
เข้าทางคนที่เรารู้จัก
อ่า
อือฮึให้เราได้รู้จักอย่างน้อยรู้จักชื่อหน่อยหรือว่าแบบ
เออ
รู้จักหน้าว่าคนนี้เป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
DM มาคือไม่ตอบเนาะ
ไม่ตอบเลยค่ะ
เอ อโอเค
พูดตรงๆไม่ตอบเลยค่ะ
โอเคที่สามคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สาวถ่ายภาพนิ่งก่อนลูก
ได้ค่ะ